ครับเมนูยามแลงนะครับหมูหูจะเอาอย่างมากินละนะครับช่วงนี้ ซื้อนะครับ
เอออ๋อ
ครับ สั่งเอาฟักใจก่อนเนาะ
อืมสั่งเขาพักแซ่
เอาไปหน่อย
จากเลยก็
อืม ตุ้มควายนอน
บงที่ไอ้น้ำ
ไปไว้
อืม โอ้ สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนาย
เมียนายโอ้ก่อนผมร่วมมือเลยนี่สลากเก้า มาครับวันนี้มาตัวหาทีมงานนะครับเนยสวนไอ้พันธุ์นี่นะครับเนยนะครับวันนี้ผมจะซื้ออย่างมากินนะครับ สลากเก้าอยู่ตั้งปลายวุ้นเอง ครับเมนูยามแลงนะครับหมูหูจะเอาอย่างมากินละนะครับช่วงนี้ ซื้อจีนมาซ่ามาจุกันหน่อยนะครับอืมเหมาะเหมือนกันเนาะ ครับจีนวัวนะครับ มาเด็ดๆจุขมๆมานี่ ลุงเด่นก็สนับสนุนดีมาหนึ่งขวดนะครับต้องขอบคุณจะนักนะครับ อ่ะเวียดเราซอยจุตัวซาตัวเออ
จุเนาะ
ซาเห็นหน่อย เครื่องในนี่เอาล่างก่อนเนาะ
นั่นค่ะ
พี่อันนี้ต้มนะครับ ตามความร้อน มันซื้อที่ซื้อจีนแรงเครื่องในได้ผลหนักนะครับ แต่ก็เหมาะอยู่นะครับ นี่ก็ใกล้แล้วครับหลาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ละนะครับ ให้วุ้นหยอกจัดของผมนี่นะครับขอบคุณลุงเด่นนะครับ สั่งจองกันได้นะครับเนอนี่นะครับ ดีวัวโคลุงเด่นนะครับโอ้สนับสนุนโคตรใหญ่มาเลยนะครับ อุ๋ยมักซ่ากะ เด่นว่าอุ๋ยมักซ่านะครับ จัดคือ วันนี้ซ่าเนาะจู้เอาตีนใหญ่ๆนะเนอะ ตะวันจะกาบแก้วละ นะครับ แต่คืนกับเจ้าไปเนาะ <laughs> ผีก็หงเจ้ากันไป
เอาใจกันแรง
<laughs> ใจกันแรง พระเวท
พอละเดี๋ยวเอากิน
เออซ่านี่มันเอาเนี่ยนะจุ เอาตีนนั่นไอ้ลืมเนอะ
ไหนเอาลูกโดด
เออมันมีหลายตีนอยู่แล้ว นั่นเนาะ
เดี๋ยวเข้าตู้กัน
เออ อ่ะอันนี้ซอยจุตีนใหญ่ๆหน่อยไอ้
เอาตู้ไปเนี่ย
อ่ะอุ้ยจะลวกเพี้ยครับ
ลืมบอกเดี๋ยวตัว
เดี๋ยว เดี๋ยวกับ มันเดือดเดือดกับกับอย่างด้านตัวนะครับเดี๋ยวก็ตักออกนะครับ
บ้านกล่องมาได้
เอาอย่าง
อ่ะปิ้น
ก็คือปลาเก๋งกลับไปหาปลาเก๋งกัน
เออนะครับ เดี๋ยวก็ตักออกเลยนะครับ
เอาตังค์นี่หึ่มพันนั่นเงินลูกกองไว้แฮะ
มันจะบดแตกนะครับถ้าบดต้มหมเหมือนนะครับต้องผ่านความร้อนนิดน้อยเนาะ
เออพันสอง
เพี้ยนะครับ
อืมมายืมอ่ะ
อืม อ่ะอุปกรณ์ในเปียงน้ำเพี้ยเนอะ
อย่างนั้น
น้ำจุ
ไปไปน้ำเพียได้แล้ว
น้ำจุ เลิกแล้วก่ะ เออพอแล้วตักออกเลย
แล้วกัน ไปน้ำเพียเลย
จุ กับยาฆ่าเชื้อ
หรือว่าใส่ซาด้วยน้อยเนี่ยเพียนะ
อืมเลิก อืมนี่นะครับ
เดี๋ยวต้มน้ำซุปดูก่อนเนาะ
เออเออเป็นเอ็นนะต้องใส่น้ำซุป เดี๋ยวอุ่นต้องปิดอุ้ยจักตุบจะใครใส่
ทุบจะไข่ใส่ให้หน่อย
อืม
พอ
อืมจุดจุ เลือดที่มันมีเอ็นนะครับ
ดัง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 หิงไก่จ้ะ
หลังหิงนี่ก็ไอ้หนาวนี่ อากาศเริ่มจะหนาวเข้ามาแล้วนะครับวันสองวันนี้
เรา
มีอันนี้ตัวนะครับ
เสื่อมแล้วแล้วกัน
เสลียม
สามตัวเกือบไปแล้ว
เสลียมมันต้องล่างอีกบนต้มมันละอ่า
ปั๊มน้ำอยู่
ไม่เปลี่ยนหรอก มันต้องใส่อะซ่า
อืมไม่นะเขาหามปะ
จุเลย
อืม
นะครับ
เอออ๋อ
ครับ อ่ะก่อน จัดการหน่อย
เป็นน้ำจุกัน
ไหนน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มยัง
น้ำจุจุนี่กะ
จุจุ
อ่า
เดี๋ยว
เตรียมไว้ให้หมดละพริกลาบข้าวคั่ว ครับ เวเตเพียงเทนนี่มา เดี๋ยวเขาเอาลิ้นเนาะ เอาหินเนาะ เขาบาน กระชอนมันมี เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่เลยนะครับเนี่ยขี้เพี้ยนะครับ ใส่เนาขวางนะครับเนื้อ <laughs> บุญบุญอย่าดังไฟละจีใส่เพี้ยไอ้บุญ
เฮ้ยเนี่ย เป่าเก็บแล้ว
คือประคำหน่อยจ้ะ
ต้องได้ไปเนาะเจอคนแหลก นะครับเดี๋ยวลิ้นเนาะนะครับมันตกตะกอนไปก่อน ช่วงนี้คลิปก็เขียมเลยนะครับเน้อนะครับติดก็คงจะมีสักสองสามคลิปเท่านั้นนะครับ
ไอ้บุจะเอาปิ้งเอาไส้บ่ไส้บ่ไปต้มแล้วนะ
ต้มเลย
เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลากันนะครับ ลุงสีโทรหากับฮับโทรศัพท์ฮับโทรศัพท์จะทั้งหมดไปใส่กับฟันทั้งไหน
คุยถ้วยมาฮื้อไป
เพ่ก่อนแรงอยู่เพ่ ชุดเอ็นมันต้มซุปนะครับ ซุปขี้เพี้ย ต้มเค็มต้มขมนี่เขาก็ใส่จะไข่อย่างเดียวไปละนะครับ ผ้าขี้ริ้วใส่ซ่า นี่เป็นห้องยังไง
กันนั่นไงห้องอย่างนี้ก่อน
ฮะ
นี่
อ๋อ
ของสกปรกนี่ที่ริ้วของที่ของ
ซอยหนาเขี้ยวผมได้เลยไอ้ใส่ซ่า อืมเป็นเลือดนะครับ ทั้งยังไงทั้งเหนือเพื่อนใส่แต่ทั้งบ้านเฮาในใส่เนาะ ปกติมันก็บ่ค่อยนิยมนะครับ
เออนี่เลือดข้นเลยเนาะ
เลือดก้อนเราต้องลาบก่อน นี่เป็นประเภทเอ็นนะครับ ต้ม เดี๋ยวใส่เพี้ยเห็นหน่อยขมๆเห็นหน่อย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเขาเย็นก่อนเดี๋ยวเขาเอานี่พวก
เพราะกันพอพอพอเสร็จแล้วอ๋อมันไม่หีบเลยเบ็ด คือเดียวอ่ะหมดสองอ่ะ
ไอ้โจรเนี่ยผมเนี่ย
หมดสอง
ฮะ
หมดสองเลย
พวกถุงอีกอะ
เออ
มันมันไม่ใส่รูดปุ่นเนาะ
เออ
อืมจัดไปเพราะ
ก้อนหลับ
ก่อนนี้ครับ หาซูมนิดหน่อยอะ
หืม
ขี่ม้าของเขาโหมือแดง
เออ พี่โน้หาสิงโตหัวมือมือแดงมั้ง
แดงแดงพอได้เนาะเริ่มข้าง
ซ่าๆนี่นะครับเขาจะใส่จะไคร้ก็หอมแดงมาด้วยนะครับเนอนะครับ มีหลายสูตรเนาะ อากาศหนาวอะไรใส่เลยอ้อน
อืมใส่มาใส่หน่อยใส่เลยหอมขาวแดงหน่อย
แดง ครับ
ใช้ใครไหม
ไข่ อืม
เอาถ้วยปุ๊บ ถ้วยจุนี่นี่เอาก้อนอัน
ใส่ให้กึ่งเดียวไม่เป็นค่อยๆลิ้นน่ะ แล้วกดขี้ยาอย่างมันจะเออพอละ
พอเนาะ พอแบบไม่จุหน่อยถ้วยอุ้ยถ้วยไหน
เอ้
ฮะ
นั่นนั่นใส่
พอดีเขามีดีอยู่
อืมอืมมีอยู่
อืม
พอละ
นี่ก้อนเป็นน้ำจุเนาะ หอมแดงพริกลาบข้าวคั่ว ซ่านี่ก็มีผักต้นหอมผักชีนะครับ ใส่ผักไผ่ลงไปเลย
พอละนี่
อ่ะเอา
เออเลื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 อใส่น้ำหางหน่อยเอาเลย
มันไม่ดีอยู่เดี๋ยวจะเอาเทใส่อันต้ม
เอาเลย ใส่เลยพอละอืม
เดี๋ยวนะใส่ก่อน
เอาอยู่น้องหลังมาได้ต้มนะ
โอ้โอ้ใครเอาเนี่ย
ไปไข่เยาอีกอุตส่าห์เอามานอนก้นว่าไข่เยา
ใครคือมันตกตะกอน เออ
เอาแทมกะเอาจมจิ้มตัวว่านะเอาว่าว่าเลย
อืม
พออย่าง
ทีเดียวจบ
อ๋อป้อนเอาซอยพวกนั้นแหละป้อมบอก
อืม
ใส่อยู่ตัวนี้
นี่เป็นข้าวคั่ว ผงนัว
คุยแก้หอมปีสักทีห้าแกนหอมไข่หอมแดง แค่น้ำปลา
แปะเกลือกะเกลือก่อน โอ้ต้องใส่ดีวัวลุงเด่นไปด้วยนะครับ
ทิ้งหมดแล้ว
คือเงา
แหม เอาถ่ายรูปอ่ะ
อืมอุ้ยเตรียมมาอุ้ยโอ้
แดงไปลึง
อืม
อืม นะไปพัก
เออเออเออ
กินดิบไปเลย
เงินเลยเอาวะ ก้อนกังมาอีกอะ
น้ำเปล่าดิมา
ใส่ไม่ก็ได้ ดีใส่ไม่ก็ได้
นะลองมาละ
อ่ะ อืม ฆ่าประหยัดไปก่อนฆ่าเจื้อนะครับอืม
เกลือเนี่ยก่อน หืม เกลือ
อ๋อ
ลองฮะ อืมผมเร็ว
อืม ตัวแพงนี่เดี๋ยว
เจ็บมือกะ
ซาจีนตกบนโป๊ะเนาะ
อืมสุดยอด
หุ่นเศร้าเนี่ย เก็บร่างกลับมาได้แล้วนะอะไรอ่ะ
ดีสุดยอด
เนาะเออคุณถึงเราถึงเรือนะครับดีหัวโรงเรียนคนนี้ล้ำนะครับอืม อ่า
อืม
มาเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือปรุงกับอันเนี่ยปรุงซ่าเนี่ยโอ้อย่างจะได้นะ
อืม
อืม
โอ้สุดยอด
นะปรุงซ่าต่อเลยครับครับนี่
เขาสมุนไพร
หลับ
นี่ก็สมุนไพรเนี่ยต้มเนี่ย
ถุงกึ่ง เนาะ
อืมสักสูงกึ่งมากัน เพชรน้ำมันล่ำมันจะไม่ออกมาได้นะครับ เอาเนาะพริกซุปกูดิไอ้บุญมาก
ทุกปักเหนือใส เออมันแตกทุบตับทุบตับอะไรเงี้ยน็อตติดมันย่อยนี่
เลอะปากแล้ว
ลอมเข้าไปในเนาะ
ถ้วยตวงมาตรฐาน
ร้อยสี่อะ
เออ
เรียบร้อยแล้วแกออกแล้วผิวขาด
จิ้มพอเหรอ
เดี๋ยวเงี้ยวมาส่งมันเนาะ
อืม
ตวงมาตรฐาน เอา เกลือมา
โอ้ยเจ๋งแท้มองไงก็
ยังขมเลย
เออยังขมเนาะเออเน็ตอะนะครับ
เดี๋ยวจะ
อืม
อ๋อกัน
อ่ะเกือบปนผงนัวมา
นี่ ดีหน่อย
เออเออผ่าซีนะน้ำเปล่าหด เวทฝั่งเอาพักใส่ก่อนเนาะ
อืมสั่งของพักแซ่
เอาไปหน่อย
จากเลยก็
อืม
โอ้
ไม่อย่างกินนะครับแรงอี พอจิ้นมาซ่ากินกันนะครับ
กินแล้วนั่นได้
ไปล่ะ ก็ต้องไปไปหาคนนั่นถึงยางติดมือตุ้ยๆก็
เอาเนาะ
เหนียวติดมือ
ปลาด้านออกไงเนี่ยอุ้ย
และเอา
อืม
จิ้มแล้ว
เดี๋ยวเขาว่าผมมือแดงมั้ง
ดับโบจิ้มน้ำไหม เออหีบน้ำหน่อย
เออ
เออไม่ได้ใส่นั่นด้วยนะโอ้เกินไปแล้วนี่ก็ได้
น้ำไหลลงคอ
สั่งเกลือก็
อืมแค่มีเล็กน้อยเราเล็กน้อย
อืม
ดีไม่ใส่เลยที่ไหน
อืม
แข็ง
เอา
นะดี
มาดีดีดี
จวด
ดีใส่เกียใส่
พอพอไอ้บุญกินได้
อ่ะ ไอ้บุญกลมมาได้ ไอ้บุญจมเนี่ย
เสียงเสียงเปิ้ลนะ
อ่า
เสียงรูปอ่ะ
อืม
ยอด
เอาไหมมาไหม
อืม
อุ้ย
อืม
มาสักกำมา
ยิ้มหน่อยเนาะ ผมแล้ว
อืม
อ่ะโอเค
แต่งคลิปเพื่อถ่ายรูปแล้ว
อืม
อือหือน้ำซุปกันไหม
อ่ะน้ำซุปก็มาแล้วนะครับ
อืมสู้กันมาแล้วมา
โอ้
อืม
ขนาด
ยิ้มรับ
อืม
อ๋อเกลือน้อยฮะ
เอาเลย
อ่อนไว้ได้มันยาเนาะ
นี่ ลงกาสุนะโฆษณาได้บ่
เออลงอ่ะลงเดือนก่อน
เอาลงกาโฆษณา
อืม เดินนะครับต้มซุป
สาระลบร้อยที่นั่นนี่
ขม ห้อน
อุ้ยอุ้ยรุดมือ
ๆโอ้นี่ขมมากไหม มาไอ้บุญมาจริงไหม อืมหม้อจะได้ไหมไอ้
ไปมาจิ้มไหมจิ้มแล้ว
มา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 เนอะ
อืมจ้อนไม่ไหลนะอืม
จริงไหม
เอากินเอี้ยกินง่ายๆ
เออ
วัน
เหลือเติม
แน่นอนโมเนาะ
เอออีก็คือก่อนตักองอีอืม
เดี๋ยวเนี่ย
อืม
ยิ้มยังขาดไว้
อันนั้นจิ้มจุนี่ก่อนแกพอ
อืม
อืม ตีใหญ่ๆอ่ะอืมเออนั่นไง
ลาเก้าเนี่ย
อืมอืม
อะไรเพชรเงาเพราะก่อน
นี่เนอะ อ๋อขอใส่แหม อ๋อ ขอใส่แหม เก็บ อย่างดีเก็บเก็บอุ้ยเก็บ
กินซ้ำได้เมาส์สลวด
อุ้ย
ทาน
อืม
ซ้ำผมแค่น้อย
อันนี้ไปหลังรถ
อ่าซาแล้วอ่ะ
ๆยังคิว
อืม
อันนี้ขวางยากอะไร
อืมจะพริกลาบเขาจิ้มซ้าย จ้องล็อกเลยฮะเนี่ยอืม
เออลุงกองมามามาจีโม
อืม นะน้องกอง
มากำ
เจ้าภาพ
เฮ้หัวเก้าหัวโต๊ะ
อืม
ไปจับนะ
อืมจ้อนแหมไปเวทจ้อนให้น้องกองแหมอืม
ซากับฮะขม
น้อยยา
อืม
เอา
ฮะ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
อร่อยมากเลย
เนาะ
อืม
เออครับ
ทำว่า
ภัตตาคารบ้านทุ่งนะครับ
น้ำบ้านทุ่ง
ใส่มาใส่
ร้านอาหารบ้านทุ่ง
อืมใส่จิ้มจ้ะ คนรอเออ ฮะ
ของทิพย์
กินมันได้
ใส่น้อยๆเนาะ
ฮะใส่มาจิ้มมา อืมนี่จ้ะมันจะออกกล้อง อืม
น้ำซุปไปจันหม้อเนาะ
เอาเหล่านี่มั้ง
อืม
ซุปไปกิน
ใส่ให้หน่อยเวท
ซุปมันก็เข้าเนาะเนาะ ถึงเวลาเด้
เนี่ยโอดโอด ยิ่งจะถึงเพื่อถึง
ผมอยู่อี
อย่างผมน้อยกันได้นะ
เออจากผมได้หมอแต้มกัน
ล้ำล้ำเดี๋ยวเอาให้จะตีให้หน่อยกันเนอะ
อืม เออ
เออ ลืม
มาเลยนะ
เนาะขนาดนี้
อืม
ดันอยู่
เอาละเอาตี
เออ
ดันอยู่
เด้อ
เออก่อนนะกลับมา
จิ้มหมดได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด้อ
เน็บไปพันเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ลุงควายนอน
เออเอา
น้ำมูกครับ
บงบงที่น้ำ
นั่นท่านไหน น้ำมูกจะจิ้ม
อืม
นี่ตู้แล้ว
โอ้
ใส่เหล้าใส่นี่ให้นะใส่นี่จะตีนะ
อืม
เป็นยังเนาะกินเนาะกินซ่าเป็นยังเนาะเขาจิ้มมาได้เนาะ
มาสิจิ้มรูจิ้มซานะ
เออ
หัวพิซซ่าแล้วเนาะเขาจิ้มแล้ว
มันกวดหมดแล้ว กินได้กันเนี่ยกะ
โอ้ยรถต่างเครื่องฝืนผมได้
อ๋อยอด
อืม กลับมาแรงมาเนี่ยเอากันเห็นน้อยนะครับ
เยี่ยม
อื
อืม
มการันตีเนาะ อืม ก็ไม่เบ็ดเนาะ
อืม
เวยมาจิ้มเหรอ
กินห้อง
กินข้าวเหรอ
อืมกินน้ำ
อืม
ถึงไผถึงไผหูเล่าเดี๋ยวนี้
เนาะมันหนอกเขาก็สมัครเรียนครับใจมือน้ำถนัดหน่อยเนาะ
หัว
อืม
แก้มแก้ม
ของเหรอ
ได้ครับ
ผมเมาวันนี้ละ
อ่า อ่าเช็คบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับอืม
มาไปละ ของ
อืม ลำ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 
ไปแล้ว
แถวนี้จิ้มแล้วถ้ามากินกับขั้ว
จ้า มามาของเก่งไว้ได้งานไว้
อืม
กินเหล้า เอามาวะ
เดี๋ยวเอาโบกัน แล้ว เป็นวิธีปอ
วะเข้าเข้าปะอันปั้นเนี่ยวะ
เราจะปฏิเสธ
เออได้กินอย่างอื่นได้ล่ะมันจะมาได้
เดี๋ยวมันจำได้
ปฏิเสธ
ไอ้จะเอานี่ก่อนก่อนนี่ก่อนดิ
ขอปฏิเสธอุยไปก่อน
อืม
ว้าว
ดูเออ
แก้วนี่ไปบริหารฟังคุณนะ
เข้าไปเลย
อืมครับนี่ตัว
บริหารฟังคุณกัน
เหลือม
อืม
ย่างไปเลยเหรอ
เมนูยังขมอ่ะ ผักกับก็ยังขม อืม
ว่า
กาดคิวครับ นี่บุญมาสู้แต่หรอ
กิมหลังรถอะดูนะ
ยิ้มอย่างไรวะ
จีพักจี
ยิ้มอย่างไร
กินจัดโหลดได้
ก็เนี่ยกินไปรวดที่ไหนนะ
เขาได้ไม่อดตายอ่ะนะก็เนาะ อุ้ยกินข้าวนัก
กินโคอันนั้นนะคือจัดโหลดไงนะฮะ
ฮะยิ้มล่ะ แหมกินข้าวอย่างแมวดม
อะไรนี่พอดูกับจิ้มเนี่ย
มีอ่ะ
เออแล้วห้องอุดดีไหมคันนี้เนี่ยอืม
เจอมีนะมามา
ยิ้มมาได้ได้เหรอ ยิ้มมาได้ได้ก็
มีออกเลย
มา นี่โซะทำไม
อืม
สูตรนี่คั่วนะครับ
โคไม่โค หอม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 
เออ กินซุปกล่องอืม สอบถามทีมงานเขาละอิ่มละดิบ
เอามาเด็กเอาไปคุยเนาะ
ใครเกลียดป่ะ คั่วซ่านี่คั่วน้ำมันเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับอืม
เอาละเมอ
หัวห้องกับส้มเนาะ
ละเมอ
เอาแบบ
นะ
เหมือนอยู่กับครู
เออย่าได้วงบนมา
เหมือนอยู่กับครูนี่กะถ้าครูมาเน้นๆเออ
บรรยากาศยามแลง
ครูเอาห้องนะคะเออ
เดี๋ยวต้องตัดเต้เต้หน่อย เดี๋ยวเสียงไปกันเยอะเนี่ย เดี๋ยวสี่เสียงมาทุกเลย
อืมอืมหกสองสองสิบเก้าเนี่ย
ที่เห็นยืนพอ เอาเสียงก็ตัวเป็นเป็นจริงเนี่ย
ผมยังมันยึดคุ้ม
อืมนี่ก็เป็นรสชาตินึงนะครับไข่มะมักดิบ
เป็นเหมือนมันยืนคุ้มเนี่ย
มันก้นหม้อน่ะ ห้างน่ะ
ปูนป๊อก
เสือกับ
มันหกแกน
แข็ง
อืม
เขา
มาตัน
หกแกนเขาจะให้แกน
เอาลูกโม่มาเนี่ยการนะหนาว
มา โอ้นะครับ
หนาวจีนนะแต่มีงานศพ
นี่นะ อืม อ่าโถ่
<laughs> หมูก้อนเอ้ยมา
เจอไปไหนกำเลยพวกเนาะ พวกเจอไปไหนกำเลยอ่ะ จังหวะง่าย
สุดยอด อย่าได้อยู่ตั้งหลัง
นั่นก็
ส้มหา
สะดุ้ง
ประมาณแบบวิถี
น้อยกัน
ฮะส้มแล้วเหรอ
เนี่ย
ส้มแล้วเหรอ
ยศแหละใจอ่ะเออ
คนหาซาส้มอีเนาะ
หนาวมาก
ไม่ว่าแต่บ่ต้องเจี้
เฮ้ย
เส้นไซเส้นไซเขาบ่มักดิบว่ะ
ยดิบ
มันคั่วเนาะนี่นะครับเขาบอกโป๊เปลืองตัวเลยเดี๋ยวอุ่ยมาจิ้มกัน
นั่นหน่อย
ซาคั่ว
จมเนาะ
คุณจะไม่ให้กันได้คุณโจรนี่ มักซาดิบดิบ
วันหน้ายังเลื่อนง้อได้เป็นตัวเลย
แต่มันสุกมาหวานนะ
เขากินซาดิบ
อ่า กินกินกิน
วีแผนกล่างถ้วยอยู่เดี๋ยวก่อนซื้อมาจิ้มกันเราจะปิดคลิปแล้วนะครับ
ปลาทอดครับปลา
ช่วงนี้คลิปก็ห่างหายกันไปนะครับเนอะต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะครับเพราะมันไม่ค่อยมีเวลากันนะครับ
อยู่
อาทิตย์ก็คงจะมีสัก
เขาน่ะอยู่บนน้องคอน่ะ
สองสามคลิปนะครับถึงสองช่องแล้วนะครับสลับกันลงเนาะ
วางวางเพิง วางเพิงเหรอ
มันมืดแล้ว
นะครับ
ระหว่างเพิ่งว่ะ
ในโอกาสหน้านะดีๆเราว่างว่างกันดีๆนะครับ
วางเพิงเลีย
คงจะออกออกพื้นที่อยู่นะครับ
มันเอาแท้เดี๋ยวลูก
อ่ะอุ้ย
น้ำบุยห้องพี่
กินซาคั่วพอก่อน
มีบ่
ดิบพอมักแต่ได้อุ้ยนี่พอละ
สองห้อง
อืม
เรามี
จิเล็มเล็ม
พ่อกับน้อง สองห้อง
กินล้นกินล้น
ห้าห้องของบุย ถ้ามีเมียมีลูกแหมขยายแหมตุ๊บ
อืม อืม
ยายแปลงไหมกะพวกอยู่สวนนู่น
อีสุดยอดครับ
เป็นสาวต้นมา
อ่า
ข้าครัวไหน
ข้างห้องเลย
อ่า
อยู่สวนโอ้ดัก
มาคั่วเนาะ
รีบกับมาตอนไหน
หูเย็นใจ
<laughs> โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณลุงกองเนอร์เจ้าของสถานที่นะครับขอบคุณน้องเงี้ยวเขานะครับหาพัน คุณทีมงานของกูคนนะครับ
เจ้ายินดีเจ้า
แล้วมันผูกกับคอยมีเมนูอย่างคอยติดตามนะครับก็จะซื้ออย่างไม่ยากกินกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้มันเขียมเขียมเมนูเนาะว่าจะเอาหนูก้อนแกงอ้อมหู
อยู่ไกล
นะก้อน <laughs> เนาะ ลุงสีหนูจะได้ได้มูนะครับ โอเคนะครับขอบคุณแฟนครับที่เข้าที่มาติดตามนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจ ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงานนะครับ ใครชอบบรรยากาศบ้านๆไปอีกก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนนอก ช่องคือช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี ด้วยนะครับในคลิปหน้าเราพบกันใหม่อ่าวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนาย นี่ก่อน
<laughs> มีแรงมีแรงโอเคนิ่งมาก